สวัสดีครับวันนี้พามาทำความรู้จักกับ ความเชื่อเกี่ยวกับเทศกาลกินเจ มีหลายตำนานแต่สำหรับเรื่องที่รู้จักอย่างแพร่หลายเชื่อว่าการกินเจเริ่มต้นขึ้นในสมัยที่กองทัพแมนจูเข้ามาปกครองชาวจีนทำให้กลุ่มกองกำลังทหารชาวบ้านที่ชื่อว่ามีหัวท้วง รวมตัวกันต่อต้านกองทัพแมนจู โดยแสดงออกผ่านการถือศีลงดกินเนื้อสัตว์และผักที่มีกลิ่นฉุน นุ่งขาวห่มขาวประกอบพิธีกรรม บริกรรมคาถาตามความเชื่อหวังว่าจะสามารถช่วยเสริมกำลังใจและป้องกันปืนไฟของกองทัพแมนจูที่ยิงเข้ามาได้ แต่สุดท้ายแล้วกลุ่มกองกำลังฮีหงทั่วก็พ่ายแพ้ต่อแมนจู โดยผู้นำทั้ง 9 คนถูกจับไปประหารชีวิต ทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวจีน จึงร่วมกันถือศีลกินผักในเดือน 9 เป็นระยะเวลา 9 วันเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของกลุ่มงีหัวท้วงในอดีต ทั้งนี้เทศกาลกินเจในประเทศไทยเป็นรูปแบบความเชื่อและประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันในกลุ่มคนเชื้อสายจีน โดยรับเอาแนวคิดจากบรรพบุรุษชาวจีน ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผสมกลืนกลายกับรูปแบบความเชื่อท้องถิ่น จนกลายเป็นประเพณีเฉพาะของลูกหลานชาวจีน ในภูมิภาคนี้ เมื่อถึงช่วงเทศกาลกินเจไทยมักจะจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อสืบสานประเพณีดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาร่วมงานสำหรับงานกินเจที่ได้รับความนิยม และเป็นที่รู้จักได้แก่งานกินเจเยาวราชกรุงเทพ และงานกินเจจังหวัดภูเก็ต ส่วนชาวจีนแผ่นดินใหญ่ในปัจจุบันเชื่อว่าการกินเจคือการสักการะพระพุทธเจ้า7พระองค์ และพระมหาโพธิสัตว์2พระองค์รวมเป็น9พระองค์ ซึ่งชาวจีนจะเรียกเทศกาลนี้ว่าเทศกาลเฉลิมฉลองของพระราชาธิราชทั้ง 9 คำว่าเจ หรือใจ ในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมีความหมายเดียวกับคำว่า อุโบสถ เปรียบเสมือนการถืออุโบสถศีลไม่กินเนื้อสัตว์ดำรงอยู่ในศีลธรรมทำให้ความหมายของคำว่า เจ สื่อถึงการรักษาความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจเพื่อเป็นการสักการบูชาองค์เทพที่นับถือ ส่วนป้ายคำว่า เจ ทั้งภาษาไทยและจีนที่เรามักเห็นในประดับตามห้างร้านต่างๆ ในช่วงเทศกาลกินเจเป็นการสื่อว่า ไม่มีของคาว ไม่มีเนื้อสัตว์ โดยตัวอักษรสีแดงเป็นตัวแทนของความเป็นสิริมงคล ส่วนพื้นหลังสีเหลืองเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนานั่นเอง การปฏิบัติตนในช่วงเทศกาลกินเจตลอด 9 วัน 9 คืน งดเว้นเนื้อสัตว์และการทำอันตรายต่อสัตว์ งดนมเนยและน้ำมันที่มาจากสัตว์ งดผักหรือเครื่องเทศที่มีกลิ่นแรงรวมถึงสิ่งเสพติดและของมึนเมาต่างๆ งดอาหารรสจัดเผ็ดจัดหวานจัดมากเปรี้ยวจัดและเค็มจัด รักษาศีลห้ารักษาจิตใจและอารมณ์ให้สงบ ทำทานนุ่งขาวห่มขาว ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก www.thairath.co.th ขอบคุณที่รับชม และฝากกดติดตามด้วยนะครับ